คนเกิดวันเสาร์วันสุดท้าย วันเสาร์วันคนสุดท้าย เนื้อคู่คนวันเสาร์คุณผู้หญิงที่จะได้แฟน เป็นคนตัวหนา ใหญ่ อ้วนหรือสมัยก่อนหุ่นดีปัจจุบันหมดสภาพ เข้าใจความหมายนะ เมื่อก่อนอุ้ยดูดีจังคบไปได้ปี2ปี3ปี โอ้หมดสภาพ นี่คือคนวันเสาร์ถ้าจะได้แฟน แล้วก็จะได้แฟนที่แบบ แก่กว่าอายุ ความหมายคำว่าแก่กว่าอายุคือเราได้แฟนที่แบบหน้าแก่ ส่วนใหญ่คนเกิดวันเสาร์จะได้แฟนหัวล้าน หัวเถิก หรือว่าได้แฟนที่แบบ เขาเรียกว่าหน้าผากเด่นน่ะ หรือว่าพุงเด่น ขาใหญ่ๆเด่นๆ ฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์นี่ ถ้าพูดถึงในจำนวนทั้ง7วันนะ ได้แฟนไม่หล่อไม่เท่ <laughs> ฉะนั้นโอ้ยนี่ดูซิวิเคราะห์แบบบางคนบอกตรงเป๊ะคือคนเกิดวันเสาร์เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นคนไม่สนใจทั้งคู่แหละทั้งตัวคุณผู้หญิงก็คือแบบ ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาใส่ใจ จะผิวพรรณยังไง จะหน้าตายังไงหรือว่าจะสูงต่ำดำเตี้ยหรือความรู้ยังไงไม่แต่ขอให้ขยัน เป็นคนต้องการ เขาเรียกว่าผู้ชายที่ขยัน ไม่ได้เลือกที่หน้าตาฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์จะไม่ได้เลือกคนที่หน้าตา หน้าตามาทีหลังและไม่สนใจด้วย แต่คนเกิดวันเสาร์นี่อภัพอยาก จะได้แฟนที่ตัวหนา กระดูกใหญ่ หัวล้านหัวเถิก <laughs> พุงยืด ถ้าคุณผู้หญิงนะนี่พูดถึงคุณผู้หญิงจะได้แฟนผู้ชายนะ ฉะนั้น คือดวงเป็นดวงแก่ทั้งคู่ ทั้งคนผู้หญิงก็คือเป็นคนไม่ใส่ใจด้วย ก็คือ แต่ถ้าไม่มีทฤษฎีโพเพทัสเหรอ เกิดวันเสาร์เหรอ บอกให้เลยว่า แก่กว่าวัย หรือมีประสบการณ์ในชีวิต เยอะแยะ มันก็เลยนั่น ลูกมาลาวีบอกจริงค่ะน้องเขยไปแบบนั้นเลยค่ะนี่เรื่องจริง แล้วยิ่งหมดสภาพคืออยู่สักพักมันหมดสภาพอ่ะ มีแฟนหมดสภาพอ่ะคนเกิดวันเสาร์อ่ะ คุณผู้หญิงเกิดวันเสาร์นี่ได้แฟนหมดสภาพนะ บอกไว้เลยทุกคน ฉะนั้นจะได้แฟนผู้ชายที่หมดสภาพ ส่วนถ้าคุณผู้ชายที่เกิดวันเสาร์ถ้าจะได้แฟนจะได้แฟนที่หุ่นดีจะไม่ค่อยอ้วน เท่านั้น คือจะได้แฟนที่จะไม่อ้วนไม่มีทางอ้วน คนเกิดวันเสาร์ถ้าเป็นคุณผู้ชาย ถ้าได้แฟนก็ถือว่า ออกกระดูกกระดูกหน่อย แล้วก็ได้แฟนถ้าคุณผู้ชายนะถ้าจะได้แฟนก็ได้แฟนผู้หญิงก็ ถือว่าไม่สวย ส่วนใหญ่บอกแล้วไงว่าวันเสาร์จะได้เรื่องหน้าตาจะไม่มาเลย